จีนพร้อมพิชิตดวงจันทร์ภายในปี 2030 จีนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการสำรวจอวกาศครับ โดยมีแผนการส่งนักบินอวกาศจีนไปเหยียบดวงจันทร์ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของชาติ และจะทำให้จีนกลายเป็นชาติที่2ในโลกที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ได้สำเร็จครับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้มีกำหนดการภายในปี 2030 โดยจีนไม่ได้มุ่งหมายเพียงแค่ส่งนักบินอวกาศไปเหยียบดวงจันทร์เท่านั้น แต่ยังวางแผนที่จะสร้างระบบนิเวศการสำรวจดวงจันทร์อย่างครบวงจร พัฒนายานลงจอดที่มีความแม่นยำสูง สามารถลงจอดในจุดที่กำหนดได้อย่างปลอดภัย สร้างสถานีอวกาศโคจรรอบดวงจันทร์ เพื่อควบคุมภารกิจ และเป็นที่พักของนักบินอวกาศ พัฒนาหุ่นยนต์เพื่อเก็บตัวอย่างดินและทรัพยากรต่างๆ กลับมาวิจัย จัดตั้งศูนย์วิจัยเพื่อศึกษาองค์ประกอบ โครงสร้างและประวัติศาสตร์ของดวงจันทร์ รวมถึงศักยภาพในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร และพัฒนายานขนส่งเพื่อนำตัวอย่างและข้อมูลกลับมายังโลก ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากโครงการนี้อาจนำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญ เช่น แหล่งพลังงานใหม่ ทรัพยากรมีค่า หรือแม้แต่ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนอกโลก นอกจากนี้ประสบการณ์ในการสร้างระบบสำรวจดวงจันทร์ยังเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในอนาคต อย่างเช่นดาวอังคารอีกด้วยครับ